สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู วิธีผสมเกสรนะคะ ดอกยิมโนบันเดียนัมนะคะ ยิมโนบันเดียนัมเนี่ยก็เป็นแคคตัสสายพันธุ์ยิมโนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เขาจะมีความพิเศษตรงที่ เกสรตัวเมียนะคะ จะอยู่ลึกนะคะ แล้วก็เกสรตัวผู้เนี่ยจะอยู่เหนือเกสรตัวเมียนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาผสมเกสรเนี่ยเราจะต้องแบบ ยังไงอะ เวลาผสมเกสรนะคะ ถ้าเราผสมแบบตัดดอกได้ก็จะดีนะคะ ก็ยิ่งถ้าเป็นตัวที่แบบ เกสรตัวเมียอยู่ลึกๆ ขนาดที่แบบว่าเรามองไม่เห็นแบบนี้น่าจะผสมยากนิดนึง เราจำเป็นต้องตัดดอกนะคะ แต่ว่าอย่างต้นนี้นะ ต้นนี้เนี่ย เราจะสังเกตเกสรตัวเมียค่อนข้างจะง่ายนะคะ ถ้าเป็นต้นนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตัดดอกก็ได้นะคะ เห็นไหม ตัวนี้เนี่ยก็คือ เขาจะเห็นชัดเจนอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะผสมได้เลยนะ ถ้าเป็นตัวที่เราสามารถสังเกตเกสรตัวเมียได้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตัดดอกก็ได้นะคะ แต่ว่าการตัดดอกเนี่ยก็ทำให้เปอร์เซ็นต์การติดของเขาเนี่ยมีเยอะขึ้นนะคะ ทีนี้การผสมเกสรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคคตัสสายพันธุ์อะไรนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องผสมข้ามต้นนะคะ เราต้องผสมข้ามต้น เพราะว่าผสมในต้นเดียวกันเนี่ยเขาจะไม่ติดหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะติดก็จะน้อยนะคะ วิธีก็ง่ายๆเลยนะคะ เราใช้ฟอร์เซปนะคะ คีบนะคะ แล้วเอาเกสรนะคะของ ตัวผู้ของอีกต้นหนึ่งนะคะ มาเขี่ยใส่ เกสรตัวเมียนะคะ ของอีกต้นหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ผสมข้ามต้นนะ พยายามเขี่ยๆให้เขา ลงไปนะคะ ตรง เขาเรียกว่า ท่อนำไข่นะคะ ที่จริงบันเดียนัมเนี่ยเขาเป็น แคคตัสอีกตัวหนึ่งที่เกสรเขาค่อนข้างที่จะฟุ้งนะคะ แล้วองเกสรเขาค่อนข้างที่จะฟุ้งนะคะ แล้วก็ทีนี้ ถ้าเราผสมเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะติดดีนะคะ ถ้าเราไม่ผสมในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ ก็จะดีนะคะ ผสมติดง่ายนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีฟอร์เซปนะคะ ใช้เป็นพู่กันก็ได้นะ เราก็ใช้เป็นพู่กันปัด ละอองเกสรของอีกต้นหนึ่งเนี่ย มาปัดใส่อีกต้นหนึ่งแค่นี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำการตัดดอกให้ดูนะ อย่างเอาดอกนี้แหละง่ายๆนะคะ แล้วก็เฉือนนะคะ เฉือนเบาๆนะคะ อย่าเฉือนแรงนะ ว่าถ้าเราเฉือนแรงแล้วมีดพลาดไปโดนเกสรตัวเมียของดอกเขาเสียหายก็คือจบเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าเวลาที่เราตัดไปปุ๊บเนี่ยก็คือเราจะเห็นเกสรตัวเมียของเขาชัดเจนนะคะ เราจะคลี่จะอะไรก็ง่ายนะคะ เวลาที่เราผสมก็ง่ายนะคะ ติดดีนะคะ เพราะว่า เราเห็นชัดเจนแล้วเราสามารถที่จะเอาละอองเกสรของอีกต้นหนึ่งเนี่ยมาใส่ได้ง่ายนะคะ แบบนี้เนี่ยติด 100% เลย สำหรับบันเดียนัมนะ เท่าที่มุมเกษตรผสมมาก็คือติด 100% เลยนะ จะไม่ติดเฉพาะดอกที่แบบเราลืมผสมอ่ะ แล้วเขาบานจน เขาบานหลายวันมากจนเขาเหี่ยวนะ ถ้าแบบนั้นนี่คือโอกาสติดเขาก็จะไม่มีนะคะ อย่างดอกนี้ ดอกนี้นี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะติดไหม เพราะว่า มุมเกษตรมัวแต่เอาเขามาถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ เนี่ยเขาเหี่ยวแล้วดึงออกมาเลยแล้วกัน ไม่เป็นไร เขาอาจจะไม่ติด คือถ้าแบบเนี่ยเห็นไหมเขาเหี่ยวแบบนี้ ซึ่งเขาอาจจะติดหรือไม่ติดไม่รู้มุมเกษตรเพิ่งจะผสมไปเมื่อวานเองนะคะ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราให้เขาแก่หรือว่ารอจนเขาเหี่ยวเนี่ยเขาก็จะโอกาสที่เขาจะติดก็จะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นควรจะผสมให้เขาในวันที่เขาบานผ่านไปแค่ ในวันที่2แล้วกันนะคะ เพราะว่าวันที่1เนี่ยเขาบานประมาณดอกเนี้ย ดอกนี้ดอกนี้นะคะ ถ้าดอกนี้นี่ผสมก็เราก็ทำการคลี่เกสรตัวเมียแล้วผสมก็ได้ แต่ว่าอย่างดอกนี้นี่ก็คือเรายังไม่สามารถผสมได้เนาะ ส่วนดอกนี้บานวันที่3นะคะ 2ดอกนี้บานวันที่3นะ นี่น่าจะเมื่อวานบานประมาณเนี้ย นี่ดอกบานวันที่2เนาะ เราก็สามารถผสมได้แล้ว แต่ถ้าให้เขาแก่เกินไปเนี่ย หรือให้เขาบานนานเกินไปเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวนะคะ แต่จริงๆแล้วดอกบันเดียนัมแต่ละต้นเขาก็บานไม่ ระยะเวลาไม่เท่ากันนะ อย่างตัวสีชมพูของมุมเกษตรตัวหนึ่งเนี่ยเขาบานนานมากนะคะ เขาบานประมาณ 4-5 วันเลยแหละ ตัวนั้นน่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือเขาจะบานไว แต่ว่าหุบไวนะคะ ตัวนี้เนี่ย 2 วัน 3 วันเขาก็จะเหี่ยวแล้วนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ ประมาณ 3 วันนะคะ ส่วนตัวเนี้ย ตัวสีชมพูตัวนี้เนี่ย เขาจะบาน 4-5 วันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ แต่ละตัวด้วยนะ แต่ละต้นนะ ไม่ใช่แต่ละตัว คือเขาอยู่ที่แต่ละต้นด้วยเนาะว่าเขาบานนานหรือเปล่านะคะ เราต้องคอยสังเกตนะ อย่างว่าไม้พวกนี้เขาจะมีความพิเศษ ของแต่ละต้นนะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องคอยสังเกตไม้ของเรานะคะ ถ้าเกิดว่ามีน้อยๆเนี่ยเราก็จะสังเกตได้ทั่วถึงนะคะ แต่ถ้ามี เยอะๆเราก็จะดูแลไม่ทั่วถึง เราก็จะคำนวณเวลา ในการผสมคร่าวๆนะคะ แล้วก็มาผสมในเวลาที่เหมาะสมนะคะ เขาถึงจะติดเนาะ แล้วอย่างบางทีถ้าเราผสมในวันแรกที่เขาบานเนี่ย เขาก็ไม่ติดนะ ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยให้ผสมวันที่2นะคะ ในกรณีที่เป็นไม้สายพันธุ์ที่เขาบานหลายวันอย่างพวกยิมโนอะไรอย่างเงี้ย ผสมวันที่2กำลังดีเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นไม้ที่เขาบานแป๊บเดียวอย่างพวก รีบูเทียนะคะ โอ้ไม่ใช่สิ พวกอะไรนะ โรบิเวียกับอิชินอมเนี่ย หลังจากที่เขาบานประมาณ3ชั่วโมงอะ เราควรที่จะผสมเขานะคะ ถ้าเราเสียดายดอกนะ เราก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม เราก็ทำการ คีบใส่ข้างในแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเราเสียดายดอกอยากจะเก็บดอกเขาไว้ดูอะไรอย่างเงี้ย ในกรณีที่มีน้อยๆ เรายังมีไม่เยอะอะไรอย่างงี้เนาะ เราก็ผสมเกสรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเยอะหรือว่าหวังที่จะได้ เมล็ดของเขามาเพาะเนี่ย แนะนำให้ตัดเลยนะคะ หรือว่าเราจะผสมแบบไม่ตัดดอกไปวันแรก แล้วก็วันที่2เราถึงจะตัดดอกเขาก็ได้ ก็แล้วแต่เลยนะคะ เนี่ยอย่างดอกนี้นี่คือเกสรตัวเมียเขาจะไม่กางนะ ส่วนใหญ่พวกบันเดียนัมอะ เกสรตัวเมียจะไม่ค่อยกางนะคะ เราต้องมาคลี่ออกแบบนี้นะคะ มีตัวสีขาว ว่าจะลองมาผสม เนี่ย ตัวนี้ดอกเขาจะเป็นสีขาวนะ ว่าจะ เอามาผสมนะ เขาบานหลายวันแล้วไม่รู้ว่า เกสรตัวเมียเหี่ยวหรือยัง เนี่ย ตัดเลย เพราะว่าเขามีดอกเดียวเนาะ ถ้า ไม่ตัดเนี่ยโอกาสติดเขาก็จะน้อยนะ เขามีดอกเดียวเราอยาก ได้แบบ ฝักของเขามาเพาะมากนะคะ สำหรับตัวนี้ เราก็ตัดเลยนะ แล้วก็คลี่เกสรของอีกตัวหนึ่งนะคะมา เขี่ยใส่นะ แคคตัสทุกต้นนะคะ ทุกสายพันธุ์นะ ถ้าเกิดว่าเกสรตัวเมียเขาไม่บานเนี่ย เราก็ทำการ คลี่เขาออกนะคะ คลี่เขาออกเพื่อที่จะเอา ละอองเกสรหย่อนลงไปนะคะ แบบนี้นะ พยายามเขี่ยๆนะคะ ให้ละอองเกสรเนี่ยฟุ้งๆนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นพู่กันนะคะ ปัดเอาละอองเกสรของอีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นไหม เวลาเราปัดออกมาเนี่ยเขาจะมีละอองเกสรติดฟุ้งๆมาตรงนี้นะคะ เราก็มาทำการเขี่ยใส่นะคะ เขี่ยใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม เวลาเราปัดออกมาจะมีละอองเกสรเขาติดตรงปลายพู่กันนะคะ เราก็เอามาเขี่ยเขี่ยเขี่ยใส่นะคะ แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆหวัง เมล็ดนะคะ มาเพาะนะคะ ควรที่จะตัดดอกผสมนะ แต่ถ้าใครที่แบบว่า อยากดูดอกผสมไปติดก็เอาไม่ติดก็ไม่เป็นไรแบบนี้ ก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ ที่จริงมุมเกษตรผสมแบบ ไม่ตัดดอกก็ติดนะ ไม่ใช่ว่าไม่ติด เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง เสร็จแล้วนะ เราจะให้ดูตัวอย่างนะ นี่ต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นอีกต้นหนึ่งของมุมเกษตรที่ ผสมเอาไว้นะคะ ทั้งแบบตัดดอกแล้วก็ไม่ตัดดอกนะคะ อย่างฝั่งนี้เนี่ยผสมแบบไม่ตัดดอกนะ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นกลีบดอกที่เขาแห้งไปนะคะ ดอกนี้ด้วยนะ ไม่ได้ตัด แต่ว่าเขาก็ติดนะคะ เขาก็ติดมันอยู่ที่เราผสมนะคะ ฝั่งนี้ผสมแบบตัดดอกนะ เขาก็ติดนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็ไม่ตัดดอกกันนะคะ เขาก็ติดนะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เวลาที่เราผสมด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าการตัดดอกเนี่ยจะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการติดของเขาเยอะขึ้นแค่นั้นเองนะคะ โอเค วันนี้มุมเกษตรก็ พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมุมเกษตรก็จะทำการตัดดอกพวกนี้นะคะ แล้วก็ผสมเกสรไปเลยนะคะ เพราะว่า มุมเกษตรดูเขามาหลายวันละนะคะ ก็พอแล้วนะคะ ก็จะตัดดอกแล้วก็ผสมไปนะคะ ในส่วนของ สองดอกนี้มุมเกษตรก็จะยังไม่ตัด เพราะว่า ต้องรอดูพรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะ ผสมอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเคยผสม ตอนที่ดอกเขาบานเล็กๆ บานไม่เต็มที่แบบนี้เนี่ยก็คือเขาไม่ติดนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะรออีกวันหนึ่งแล้วก็ผสมซ้ำเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้แบบเขามีโอกาสติดเยอะขึ้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับวิธีการผสมเกสรดอกยิมโนบันเดียนัมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรดีๆ อยากจะแนะนำแบ่งปันมุมเกษตร ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ อยากจะรู้อะไรนะคะ เกี่ยวกับบันเดียนัมนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกมุมเกษตรได้นะคะสอบถามกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะ มาทำคลิปแบ่งปันให้เพื่อนๆหรือว่ามาตอบแชทตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆนะคะหรือว่าบางอย่างที่มุมเกษตรไม่รู้จะได้ไปศึกษาเพื่อที่จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆในโอกาสต่อไปนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ